พวกเฮาสิก้อยไข่มดแดงนะคะ ก้อยไข่มดแดง มดแดงที่เพิ่นสุหั่นล่ะค่ะ มีหอมแดงหอมสดเด้อค่ะ
เอาพอ
ปาดโถ ผงนัว
อ๋อ ลืมมะนาว
เออ ไปบักนาวเฮามาใส่ก่อน พวกเฮาบักนาวเพิ่ม เพราะว่าเฮาบ่ได้แม่มันเด้อค่ะ
อู้ เสียตัว ชูรส
ต้มปลานิล
ต้มหัวปลา ปลาร้า ปลาร้าหน่อยนึง
ปลาร้าหน่อยนึง พี่อยากสิเอาไข่ต้มบ่
เดี๋ยวไข่ตี นี่ทอดไข่ดาว
ข้าวคั่ว ไปคั่วข้าววันเหี่ยแตกเหี่ยแตน
โอ้ ทุกคนว่าคิวอย่างไม่นะ เผ็ดๆ เขาว่านะ
เผ็ดๆ เค็มๆ สิ
โอเคเนาะ
ซ้อนมันค่อยบ่แตกแม่นบ่ ฮะ นี่อันซ้อนมันค่อยบ่แตกติ อันนี้มันย่านมันแตกแม่นบ่
เออ นี่มากัดค่อยไหม
สู้เดี๋ยวพากันเอาอันมดแดงไปใส่รถข่อย
ไงกินด้วยนะ
จาง
จางบ่
จักแล้ว <laughs> บ่ได้ซิมนำเนาะ
จางซิมดู
ก็เฮาสิแกงผักหวานนำเด้อค่ะ ใส่ไข่มดแดงเด้อ นี่เก็บมาใหม่ๆ เด้อค่ะนี่ อันนี้คือผักหวานป่านะคะ เอามาปลูกบ้านนะคะ กินแล้วหอมหื่นชื่นใจนะคะ อันนี้ไข่มดเด้อค่ะ เจ้าสิใส่เส้นร่อน แต่ว่าอย่าใส่หลายก็ได้ เพิ่นอย่าใส่หมดห่อ เพิ่นสิใส่หมด เสร็จแล้วซิมมึงดูผู้ใหญ่ มันจาง มันเค็ม ได้เติมน้ำตาลไป เอ้ย น้ำปลาไปอยู่ เพราะเฮาเอาเห็ดมาเพิ่มเด้อค่ะ เพื่อที่จะได้ปริมาณหลายๆ แน่เนาะ ถ่ายเร็วๆ นี่สิเบลอ
มา โอเค
นี่พวกเฮากำลังแกงเด้อค่ะ เดี๋ยวบัดเพิ่นปรุงก่อนค่อยมาเบิ่ง ต้มหัวปลา ต้มปลาเด้อค่ะ เฮาต้มปลา
จังน้อยอ่ะ จุ๊บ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  เนี่ย ไข่มดแดงเอาหลายเนาะ เฮ็ดจังได๋ก็ได้
แซ่บๆ ค่ะ ไข่มดแดงเฮาใส่ไปแล้วเด้อค่ะ ตอนเอาใส่ก็บ่ได้เบิ่งเนาะ สุกแล้วนะคะ อายหม้อขึ้นมา